ป้าอยู่บ้านเราไม่อยากกลับบ้านเลย อยู่บ้านเรามีอาหารเยอะแยะดูสิคะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนมะม่วงย่อยย่ำยางเด้อถือกหลังรถดังปกปกอยู่ที่นี่ อุ้ยมีแต่อาหารเยอะแยะเลย มะม่วง มะม่วงเยอะมาก เยอะฝั่งโน้นยิ่งเยอะ ดูเต็มต้นเลยเห็นไหมคะ ย่อยย่ำยาง ถูกหลังคารถแล้วมะม่วงผลไม้บ้านเรา Amazing Amazing ผลไม้ดูสิ มาเบิ่งดูบัดนี้มาเบิ่งดูมาเบิ่งหอมดูพี่น้องเอ้ยพุ่นละ เป็นเท่ มาดูค่ะอันนี้พี่สาวดูหอม หอมกระเทียมเด้ออย่าอาจจะ เอาไปไม่ได้ มาเหลียใจจะเนาะโผดพวกบักโม่บักแตกขึ้นเครื่องบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องเอ้ย
ถุงมาแก็บ
โอ้ย โอ้ยไม่เลยเหลียใจค่ะเขา โอ้ยดูดู ดูเท กระเทียมหอมแดงไหมโผดพ่อบักโม่บักแตงเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ พันนี้ไม่เคยเจอเลยมะละกอพันนี้ นะคะ อยู่บ้านนี่แหละ
มันแซ่บบ่ก็บอกเขาฟังเลยแม่แซ่บ
ป้าดอร่อยมากเลยมะละกอจน พันนี้แย่งกันเลยตะกร้าตัวนั้น มีจักบาทบ่ละลูกเปิดตะกร้างั้นนะเอาซะยิบเอาจักบาทดู
มันไม่มี
ของยายลูกตะกร้า เครื่องสำอางยาย นะคะ ลูก
มามามา
หลานชายค่ะหลานชาย ดูมะละกอ น้องผู้การผู้การ how are you how are you มีคนถามมาเห็นไหมนี่ how are you ส่งมาให้แม่ไข่ก่อน แซ่บแซ่บพันนี้อร่อยมากเลยนะคะ มันใหญ่มันยาว มากเลยลูก ยาวยาวสวยมากเลย Amazing นี่มะละกอสุกนะคะ นี่ก็เป็นฝรั่งฝรั่งกินฝรั่งฝรั่งแป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง ดูอ๋อจะดูรถใช่ไหมลูก โอ้ รถก็สวยมากรถ ส่งรถไปให้